เทศบาลเมืองควนลังจัดโครงการส่งเสริมกลุ่มอาชีพให้กับกลุ่มแม่บ้านกลุ่มเปราะบาง เพื่อสร้างรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวค่ะ นายสมบูรณ์ปัญญาธนกร นายกเทศมนตรีเมืองควนลัง เป็นประธานพิธีเปิดโครงการส่งเสริมอาชีพแก่ประชาชนประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า กิจกรรมสรุปแผนงานส่งเสริมการตลาด ผลิตภัณฑ์กลุ่มอาชีพ ณ ห้องประชุมส้มโอหอมควนลัง สำนักงานเทศบาลเมืองควนลัง ควนลังให้กับกลุ่มแม่บ้านสตรีผู้ว่างงานผู้สูงอายุ เยาวชนและประชาชนทั่วไป เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มอาชีพในการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว รวมทั้งสามารถลดปัญหาสังคมและปัญหาอาชญากรรมที่มีต้นเหตุจากปัญหาการว่างงานค่ะ
นอกจากนี้นะคะ นายกเทศมนตรีเมืองควนลังค่ะ ได้มีการมอบเกียรติบัตรให้กับกลุ่มอาชีพ ภายใต้การสนับสนุนของทางเทศบาลเมืองควนลังจำนวน สิบเจ็ด กลุ่มด้วยกัน ก็คือกลุ่มอาชีพผู้ปลูกส้มโอหอมควนลัง กลุ่มปุ๋ยหมักบำรุงดินค่ะ กลุ่มผักปลอดสารพิษ กลุ่มน้ำพริกและไตปลาแห้ง กลุ่มขนมไทยเพื่อสุขภาพ กลุ่มผลิตภัณฑ์เชือกมัดฟาง กลุ่มจัดดอกไม้สดและขันหมาก กลุ่มปักผ้าปาเต๊ะ กลุ่มน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น กลุ่มยาหม่องสมุนไพร กลุ่มกระเป๋าผ้าไทยนิยม กลุ่มกระเป๋าจากเส้นใยพลาสติก กลุ่มปูปั้น กลุ่มเครื่องปั้นดินเผา กลุ่มข้าวเพื่อสุขภาพ กลุ่มอาหารพื้นบ้านและขนมไทย และก็กลุ่มดอกไม้แห้งนะคะ เพื่อเป็นการส่งต่อยอดในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพค่ะ